อันนี้ไล่ไล่ไปเนาะ
ไม่เขาเรียกมาคุย ไม่ได้เรียกมาถ่ายภาพ เขาเรียกมาคุย
อ้าวอ้าวเหรอ
มาต่อมามาลูกมา อ่ะประกาศออกไปประกาศเป็นทางการแล้วกับซีรีส์โปรเจกต์ซีรีส์ของเราในปีนี้
อ่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างตอนนี้กับการเตรียมตัวที่จะต้องเริ่ม run โปรเจกต์แล้ว
ก็เป็น part ของ pre-production คือเตรียมทั้งบททั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ตัว production มัน flow ที่สุด เพราะว่าอย่างที่พี่ปอนบอกไป part การถ่ายทำเนี่ย เราจะแยกตัวออกไปเลย
อืม
เป็นหลักหลายเดือนอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะให้ทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ได้ feeling ที่สุด เพราะมันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่เป็นเรียกว่า romantic comedy มันมีความละเอียดของเรื่องความรู้สึกครับ
ครับ อืม แล้วที่สำคัญก็โชคดีมากครับที่ ที่กระทรวงพาณิชย์เข้ามา support
อ่า
คือเราได้ทำงานร่วมกัน มันเลยก็ต้องแบบ อ่ามีการส่งหรือว่าเลือก อ่าของของดีของไทยทั้งไทยและที่ส่งออกไปอย่างเงี้ยมาอยู่ในซีรีส์เราด้วย มันเลย มันเลยต้องวาง pre-production ที่มันละเอียดมากๆครับ
สำคัญมาก pre-production
ใช่ใช่
การทำงานของเราทำกดดันไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเล่นคินน์พอร์ชเนอะบู๊ระห่ำมาเลยแต่อันนี้
ครับ
romantic comedy อ่ะ
ไม่กดดัน เพราะว่าผมว่าผมเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว เคยบอกแล้ววันวันก่อน
<laughs>
ซึ่ง
อันนี้ขายของ
ขายของ เพราะว่าคิดว่าจริงๆ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการ
ครับ
ในการ capture ความโรแมนติกในช่วงยุครัชกาลที่สี่แต่บอกว่าความเจ๋งมันคือเราได้เอาของที่เป็นของ
ใช่ อืม
local
ใช่
ไป tie-in เข้าไป
ใช่
ผมว่ามันน่าจะสนุกเพราะว่าจริงๆ แล้ว mindset ของทั้งทั้งเราแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยรู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้มัน
อืม
ให้มันหยีอะครับ จะทำให้มันเนียนที่สุด
อืม
ซึ่งของไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีของเจ๋งๆ เยอะ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกดี
ใช่
มากกว่าจะตื่นเต้นครับ
รับรองครับว่าพวกเราจะกินให้มันดูอร่อยที่สุด ให้ให้คนดูรู้สึกแบบ เฮ้ย สิ่งนี้มันคืออะไร คือโปเชื่อว่าของของไทยอ่ะ มัน มันกลมกล่อม
อืม
แล้วแล้วเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกเข้าใจได้อะไรเงี้ยครับก็คิดว่ามันน่าจะ
อืม
support กันระหว่างกระทรวงพาณิชย์แล้วก็
อืม อืม
ซีรีส์เรื่องชายครับ
อืม
แต่อย่างในส่วนตัวเราอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเหมือนช่วงนี้เราพยายามแบบ present เรื่องของความแบบว่าเป็นอาหารไทยอะไรเงี้ยสองคนแบบว่ามีเตรียมแบบว่าขนมหวานไทยอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าที่แบบว่าของชอบกัน
ก็ของชอบเหรอ โอ้โห เยอะอะหลายใจ
ใช่
อาโปก่อนโปชอบอะไร
ของผมชอบอันนี้เอ่อขนมใส่ไส้ อันนี้อันนี้หนึ่งในอันที่ชอบที่สุด
น้ำลายไหล
อืม
ขนมใส่ไส้เหรอ
ขนมใส่ไส้
ผมชอบไอ้ที่มันลืมชื่อชั่วขณะที่มันเป็นกล้วยทอด เออข้าวเม่าผมชอบกินข้าวเม่ามาก
เข้ามา
อืม
ชอบมากๆจริงๆครับ
อร่อยนะอร่อย
ข้าวเม่าแบบนั่นแหละอร่อยครับมันมันจะมีแบบมะพร้าวเนาะมะพร้าวแล้วข้าวเม่าที่
เออ อ่ะน้ำลายไหลแหละ
ไม่ข้าวเม่าที่อร่อยจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นข้าวเม่าที่ขูดด้วยมือสังเกตจากยังไงรู้ไหมเวลาเรากินไปมันจะมีเศษ เศษกะลาแทงปากนั่นคือจริงๆนี่เรื่องจริงถ้าใครเคยกินจะเข้าใจ
อ่า อ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นท่าขูดมะพร้าวเดี๋ยวพี่มายทำให้ดู
มามาจะละเอียดขนาดนั้นเลยนะ
เอ้ย เราเล่นเรา
เราถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายถ่ายชาย
เรื่องเรื่องนี้ เรื่องนี้จะโชว์ความหวานของคู่เราหรือโชว์ความหวานของของกินของขนม
ทั้งหมด
ทั้งคู่ทั้งคู่จริงๆผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่าเรื่องของแล้วก็เรื่องความหวานด้วยยังต้องดูตัวละครหลากหลายที่จะใส่เข้ามา
หวานได้ทุกมิติ อืม ใช่ ใช่เพราะว่า มันมีหลายตัวละครที่เข้ามาแล้วก็มีหลายตัวละครที่ผลัดเปลี่ยนกันไป
อ่าใช่ครับ
ต้องติดตามครับ
ความหวานความหวานไม่ค่อยน่าห่วงแต่ความ comedy นี่จะยังไงคะ
โอ้ยบอกว่าตอนนี้เขาทำบทยังเข้มข้นมาก
เอาหน่าตอนคินพอสมีตดใส่ผ้าห่มแล้ว
อ่า
เอออันนี้มันต้องมีอะไรแบบที่มันคาดไม่ถึง
อ่า
สำหรับผมนะ
อืม
แต่ไม่เอานะไอ้ไอ้มุกแบบอะไรนะกะลาแทงปากไม่เอานะ
อ่า
<laughs>
จังหวะโบ๊ะบ๊ะนี่จะได้ไหมฮะ
ก็
<laughs>
ก็เท่าเท่าที่เห็นบทมาเล็กๆก็ก็น่าจะ
เออ
ก็น่าจะน่ารักอยู่
น่าจะอะไร
อ่า
อ่าต้องลองไปดูครับ
อย่างเราสองคนที่มีส่วนในการพัฒนาบทมากน้อยขนาดไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
ตอนนี้ได้ได้แค่เป็นคนมองแต่ว่าคนคนคนที่เขียนก็มีประมาณ
อืม
โอ้
เยอะอะ
ใช่หลายคนครับ
เยอะใช้หลายคนแล้วก็เชื่อว่าอ่าเป็นคนที่หลายคนรู้จักผลงานเขาอยู่แล้วแน่นอน
อืม
ครับ
เราได้ใส่ความต้องการของเราไปมากน้อยขนาดไหนได้บอกเขาไหมว่าเราอยากเห็นแบบนี้แบบนี้เราอยากแสดงแบบนี้
คือณเบื้องต้นมันเป็นการทำงานระหว่างทีมงานที่เขาอยู่เป็นนัก
อืม
writer อะไรเงี้ยกับทางพี่ปอนกับทีมจริงๆครับในฐานะของนักแสดงมันจะเป็นส่วนที่ว่าพวกเราเอาไปเอาบทที่มันเห็นค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างแล้วมามาปรับแต่งให้มันให้มันใกล้กับสิ่งที่เราจะ
ครับอืม อืม
present ออกไปอีกทีนึงสำหรับผมก็เลยยังยังไม่มี
อืม อืม
ณเวลานี้ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าบอกเขาแล้วว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่อง comedy เนี่ยอาจจะต้องแบบฝึกกันเยอะนิดนึง
อืม
อ่าทดลองทดลองอ่ะแบงโก้
อ่า
อีโต้เฮ้ย
เอ้ ย
อ่ะสีเหลือง
สีเหลือง yellow อะไรของมึงเนี่ย
เอ้ย
อ่ะสองคนนี้ใครที่แบบว่ามีมุกตลกมากกว่ากันนะคะ
ครับ ผมว่า มันเป็นอะไรที่มันท้าทายพวกเราทั้งคู่เหมือนกันนะ <laughs> มุกตลก
มองหน้าพี่มองมองหน้าพี่พี่สื่อแล้วแบบว่าโอ้โหหน้าเขาเจื่อนมากเลยเล่นมุกเมื่อกี้
อืม
ผมว่าต้องถามว่าใครใครที่ใครที่เล่นมุกแล้วไม่ตลกมากกว่ากัน
เออผมว่าอันนี้น่าจะ
อันนี้น่าจะน่าจะน่าจะรู้ครับ
น่าดีกว่า
อ่ะแล้วเนี่ยใครใครที่แบบหวานมากกว่ากันนะคะ สองคนใครหวานมากกว่ากัน
หัวหวาน
โอ้ต้องติดตามดูในผลงานดีกว่าโอ้โหย
ผมว่าหวานไม่หวานต้องลองมาชิม
อ่า
ที่หวานหวานมันคงดูด้วยตาไม่ได้เนาะ ครับ
แต่ใดๆก็ตามคือคือนอกจากซีรีส์ของพวกเราแล้วเนี่ยที่ชื่อเรื่องว่าชายอ่ะก็ ต่างคนต่างก็มีโปรเจกต์ที่ต้องไปเตรียมตัว
ใช่ ใช่ใช่
กันด้วย
อ่า
ครับ
ใช่
ได้เพลง
ใช่
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องออกมาแล้วล่ะเพลงประกอบในฐานะประธานค่ายเพลง
เดี๋ยวดูจริงๆต้องดูตามความเหมาะสมว่ายังไงแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม
Be On Cloud Music ที่เป็นเรื่องโปรเจกต์ที่สำคัญจริงฝั่งเขาเองก็มีอะไรที่สำคัญ
อ่า อาโปมีโปรเจกต์อะไร spoil มาหน่อยสิ
ผมบอกไม่ได้
เอ้าบอกไม่ได้เมื่อกี้บอกพี่แล้ว
ผมผมบอกไม่ได้
เออเออ
เดี๋ยวผมจะ เออ
เออยังไงยังไงยังไงคือคือ
เอาหน้าติดตามแล้วกัน Be On Cloud Be On Cloud เออ
อ่ะ อ่ะแบบไหนแบบไหนงานของเราแบบไหนโปรเจกต์ของเรา
ก็เป็นงานการแสดงที่
อ่าการแสดง
เป็นบทในเป็นหนึ่งบทในฝัน
อืม
อืม
ที่เชื่อว่าทุกคน เคยดูมาก่อน
อืม
อ๋ออันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเขาไม่ยอม
อืม
เมคเหรอคะ
บอก
ก็ต้องรอติดตามครับน่า
เป็นภาพยนตร์
แต่
เชื่อว่าได้ดูกันทั่วโลกพร้อมกัน
อ่า อ่า
อ่า
อ่านึกถึง
เฮ้ยพี่ไมค์เมื่อกี้พูดอะไร
ไม่แต่บอกว่าจะบอกว่าแต่ที่แน่ๆคือปีนี้ Be On Cloud เปิดรับจริงๆครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
อ่า
part การแสดงการ collaboration กับกับค่ายอื่น
อืม
รวมถึง part เพลงเองไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่มา collab หรือว่าการการสร้างและหาศิลปินดนตรีใหม่ๆนะครับเราอยากได้อะไรที่มันใหม่เพื่อจะเพื่อจะเสิร์ฟกับคนที่ชื่นชอบดนตรี
อืม อืม
พี่มายนี่คือจะควบทั้งแบบว่าประธานค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินด้วยหรือเปล่า
โอ้ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเพราะว่าผมชอบเรื่องดนตรีมากอยู่แล้ว
อืม
เออแต่คนน่าจะรอนะคนน่าจะรอในในศิลปินด้วยอะไรเงี้ย
ครับขอบคุณนะที่รอ <laughs> ขอบคุณครับ
มีแววไหมคะจะเป็นวงหรือจะเป็นเดี่ยว
อ๋ออันนี้ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งจริงๆเพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันยุ่งมาก
อืม
ยุ่งมากจริงๆครับแต่ว่าเตรียมไว้เตรียมไว้อยู่แต่ดูความเหมาะสมอีกทีว่า timing ยังไงจะเหมาะเพราะมันโปรเจกต์มันแน่นจริงๆครับอย่างที่พี่ปอนบอกว่าต้องเดี๋ยวต้องไปแล้วเนาะแต่ว่าที่พี่ปอนบอกว่ามันจะมีโปรเจกต์ อันนี้เดี่ยวอันนี้ก็มีเดี่ยวเหมือนกัน
อ่า อันนี้
อ่า
ระหว่างเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
เดียวเดียวเดียว นะ
ติดตามรายละเอียดด้วยนะครับ
อ่า
เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
แล้วไม่สน เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
ไตรมาสสอง
เทมาสอง
อืม
ไตรมาสสอง
อ่าเทมาสอง
อ่ะเราว่าเยังไงล่ะคะ
ไม่เราคือเรามางาน Japan Expo ไง ไม่ลองเป็น J-pop บ้างเหรอ
โอ
อ่า
ขอโทษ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 
ไม่เป็นไรเลยอะโปลูก
ป๊อปก็มา
โอ
นะ
้
สนใจไหม J-pop Be On Cloud Music
นี่ไง เวลาทำอย่างนี้แล้วพี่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 สื่อชอบ
กำหมัดแล้วนะ
คือ
กำหมัด
จังหวะโบ๊ะบ้ามากอัพเอามากันเลย
โทษนะ ผมปล่อยผมปล่อยปล่อยไม่ได้นะครับ
มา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 
โปทำอะไรอะลูก
อ่ะโอเค
อ่าโอเคลูก
สนใจไหมคะ J-pop
J-pop
J-rock หรือ J-pop
จริงๆชอบมากแบบ X Japan เอ่อ Sakanaction คือหลายวงมากผมผมชอบมากเคยไป Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นด้วย
อ่า
อืม
แล้วปีนี้ก็มีที่เมืองไทยด้วยถูกไหมครับมันมีหลายๆอย่างที่ความเป็นญี่ปุ่นกับความเป็นไทยเราเราเราอยู่ด้วยกันโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็กผมเชื่อว่าอันนี้บอกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกก็คงก็คงเป็นเหมือนกันครับ
ศิลปินที่จะมาร่วมค่ายนี่สิยังไงคะ
<laughs> กำลังเตรียมอยู่
สเกามาบ้างหรือยัง
เห็นว่าจีบ
เขาเขาจีบอยู่เขาจีบอยู่
ได้ใครมาบ้างหรือยังเออ
ก็มีจีบมีจีบอยู่
เออ
ไหนคะฝั่งไหน
ฟัง
ฝั่งไหนผู้หญิงผู้ชายสไตล์ไหนอะไร
อะไรที่มันมันค่อนข้างใหม่กับวงการเพลง อะไรที่ค่อนข้างเป็นจีนหรือยีนของ Be On Cloud คอนเซ็ปต์คืออย่างนี้ในใน
อืม
part ของการปั้นคนใหม่นะครับครับ ครับ
แล้วอย่างผมนี่จะเป็นศิลปินในค่าย
เออได้ไหมได้ไหม
จริงๆมี
บ้างได้ไหม
ได้ไหม
ภาพนะ จริงๆมีภาพ จริงๆมีภาพสังเกตจากตอน งานปีใหม่เป็นเอกชัยเอกชัยศรีวิชัยใช่ไหมครับ
เออ
เป็นหมากงหมากัดนะเดี๋ยวมันมีจริงๆถ้าสำหรับโปถ้าต้องจินตนาการจะมีคอนเทนต์ที่
อ่า
มันมีภาพในหัวอยู่แล้วอะเดี๋ยวรอดูโปอาจจะมีโอกาส
ครับผม
แต่เมื่อวานเหมือนไปดูคอนเสิร์ตโคเพมา
โคเพ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ดีครับโคเพเป็นวงหนึ่งที่ top top สิบ ของโลกในเรื่องของ
อืม
part ของวงดนตรี แล้วก็ใน part ของการเป็นการพัฒนาวงเอง ผมว่าเจ๋งมาก
อืม
เพราะว่าย้อนกลับปี สองพัน จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่
อืม
ความหลากหลายของเพลงเยอะ แต่ว่าแฟนเพลงไม่เคยหายไปเลย นั่นคือความเจ๋งของโคเพล
อืม
นึกว่าไปสังเกตนึกว่าไปสังเกตงานอะไร
ขอบคุณเทโล เอาเข้าไปดูด้วยครับ เพราะว่าจริงๆ
ใช่
production ของโคเพรอบเนี้ยผมว่าเจ๋งมาก
เจ๋งนะ เจ๋งมาก
production เป็นเรื่องที่
อืม
ที่บางทีเราเราต้องมาดูด้วยตาตัวเอง สัมผัสบรรยากาศข้างๆเขากรี๊ดเขาคุยกันเรา
อืม
มันจะเป็นความรู้สึกที่เราเก็บไว้เป็นวัตถุดิบในการสร้างความสุขต่อครับ
อืม อืม
ครับ
ผมว่าบรรยากาศในในคอนเสิร์ตโคเพถ้าในในมุมมองผมอ่ะคือการไปคอนเสิร์ตจริงๆครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันมันโรแมนติกมากเพราะว่า คือคือเหมือนเขาเอาทุกอย่างมาเองหมดเลยอ่ะไม่ได้ไฟ sound ทุกอย่างอ่ะ
อืม
แล้วพอมองไปรอบๆอ่ะ มันคือมันเป็นแสงไฟที่มันเปิดพร้อมๆกันหมดเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่า
ใช่
ไปปีนี้ครั้งแรกแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ไป
เป็น
ของของผมไปครั้งแรก
ไม่ผมผมเป็นครั้งแรกในชีวิต ไปคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต
ต้องโปบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แนวแนวเป็น band ที่ไม่ใช่ อี ดี เอ็ม ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆของโปนะครับ
ใช่ครั้งแรกในชีวิต ใช่ถ้าเกิดว่านอกจาก KinnPorsche The Series World Tour เนี่ยอันเนี้ยครั้งแรก
ทำไมจะโปรโมทขายบัตรเหรอ
<laughs>
โอเคค่ะฝากค่ะฝาก
โอเคฝากค่ะผลงานของเราสองคนคอนเสิร์ตของ
ก็ของผมเอ่อของผมและพี่ไมค์ฝากซีรีส์เรื่องชายครับ
ครับ
เราร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ที่เอาของดีของไทยมารวมอยู่ในซีรีส์เพื่อให้ เปิดกว้างให้คนทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นได้ชิมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อของโปรส่วนก็จะมี part การแสดงก็ติดตามกันครับ แล้วก็ผลงานอื่น
ก็ฝากผลงานของทาง Be On Cloud ทุกชิ้นด้วยนะครับ จริงๆ ทุกชิ้นมันเป็นงานที่ค่อนข้าง เราพยายามทำให้มันละเอียด แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้ ทั้งการทำเองแล้วก็ทางการไป collab กับกับทีมอื่นครับเพราะอยากให้คนดูมีความสุขมากจริงๆ เพราะว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่มันทำให้คนดูมีความทรงจำในปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆด้วยกันฝากด้วยครับ
อืม ครับ
ทั้งของผมโปแล้วก็ทั้ง Be On Cloud ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ ครับ
สวัสดีครับ
นั่นนี่นี่พี่ไมค์อ๋อนี่เดี๋ยวไล่มานะเดี๋ยวไล่มานะไล่